เท้าชิด มือพนม ก้มศีรษะ สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะลูกนะ มาพบกับคุณครูกวางอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้เปลี่ยนโมเมนต์กันนิดนึง เปลี่ยน feel กันนิดนึงนะ มาแบบสนุกสนานเฮฮากันเลย โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาทำบันทึกร่องรอย หน่วยที่ 9 บ้านของฉัน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อม พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำกันเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมเตรียมบันทึกร่องรอยไว้นะลูกนะ หน้าที่ 11 12 แล้วก็ 13 นะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเปิดไปหน้าที่ 11 กันเลยลูก วันนี้ใครตั้งใจเรียนครูกวางให้ไปเลยคนละ 100 ดาว เอาไปเต็มๆเลยวันนี้ รับรองสอบได้ที่ 1 กันแน่นอน เยี่ยมมากๆเลย ไปกันเลยค่ะ เมื่อเด็กๆเปิดมาหน้านี้นะคะ หน้าที่ 11 ใช่ไหมลูก เด็กๆเปิดมาปุ๊บ เราจะเจออะไรคะ เจอคุณครูใช่ไหมอยู่ที่หน่วยที่ 9 บ้านของฉัน บ้านของฉันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องที่ 2 ห้องนอน ห้องนอนในไหนลูก ในบ้านนั่นเองนะคะ ใช่ไหมคะเด็กๆ ห้องนอนในบ้าน ก็จะมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยในภาพ ทีนี้เขาบอกว่าหน้าที่ 11 ให้เด็กๆช่วยนับสิ่งของในห้องนะคะ แล้วก็เขียนผลลบลงในช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองลูก ทีนี้เด็กๆพร้อมที่จะนับไปพร้อมๆกันหรือยังคะ พร้อมหรือยัง โอเค เดี๋ยวคุณครูขยายหน้าจอให้นิดนึงนะลูกนะ เผื่อเด็กๆบางคนอาจจะเห็นไม่ค่อยชัด เผื่อเราดูในโทรศัพท์มือถืออะไรอย่างนี้นะลูกนะ โอเคค่ะ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะลูก ปรบมือปรบมือรัวๆให้เด็กๆเลย โอเคไหมคะ โอเคเนาะ หน้าที่ 11 ของเราวันนี้นะคะ ให้เด็กๆมาช่วยกันนับจำนวนทีละภาพทีละช่องนะลูกเขียน แล้วก็เขียนคำตอบที่ได้ลงในช่องสี่เหลี่ยมนั่นเอง แล้วค่อยนำจำนวนที่ได้มาบวกกันนะคะ โอเค มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 กันเลย เด็กๆช่วยกันนับไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ข้อนี้ข้อที่ 1 น่าจะเป็นอะไรลูก เป็นเทปกาวหรือเปล่า ลองมานับดูนะคะว่าได้เท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 แล้วใช่ไหมคะ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 ขอโทษทีค่ะลูก 28 แล้วใช่ไหมคะ 29 30 31 นั่นเอง 31 มีเลข 3 กับเลขอะไรลูก 3 กับเลข 1 นั่นเองนะคะ แบบนี้เรียกว่า 31 นะคะ โอเคไหมคะ โอเคนะคะ โอเค โอเค เมื่อเด็กๆนับได้แล้วใช่ไหมลูก ต่อไปนะคะ เรามานับดูซิฝั่งขวามือของเด็กๆมีอยู่เท่าไหร่เอ่ยในช่องสี่เหลี่ยม นับไปพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ เด็กๆเขียนเลข 7 ลงไปเลย แบบนี้นะคะ ทันไหมลูก 31 บวก 7 จะได้เท่าไหร่นะ เด็กๆมาช่วยกันนับคำตอบเลยค่ะ ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือมี 31 แล้วใช่ไหม เรามาบวกต่อกันเลยเป็น 32 แล้วก็ 33 34 35 36 37 แล้วก็ 38 นั่นเอง 38 ก็คือเลข 3 กับเลขอะไรลูก เลข 3 เขียนแบบนี้นะคะ แล้วก็เลข 8 เราเรียกว่า 38 นั่นเอง เห็นไหมง่ายนิดเดียวนะคะสำหรับข้อแรก 31 บวก 7 เท่ากับ 38 นะคะ เยี่ยมมากๆเลย ปรบมือดังๆให้เด็กคนเก่งทุกคนเลย มาต่อกันที่ข้อที่ 2 นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 นะคะ 15 ก็คือเลข 1 กับเลข 5 นั่นเองนะลูกนะ ต่อไปค่ะ ฝั่งขวามือนะคะ มีหมอนอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย มานับไปพร้อมๆกันเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 นะคะ 14 ก็คือเลข 1 กับเลข 4 นั่นเองลูก เก่งมากๆเลยค่ะ เก่งมากๆเลย มาดูซิว่า 15 บวก 14 เด็กๆจะได้คำตอบเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามานับต่อกันเลยค่ะ ฝั่งนี้มี 15 แล้วใช่ไหมลูก เดี๋ยวเรามานับต่อโดยการขีดเส้นเฉียงใส่เลย 15 แล้วก็ 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29นั่นเองนะคะ29คือเลขอะไรบ้างลูกเด็กๆที่อยู่ทางบ้านคิดได้ไหม คำตอบของเราก็คือ อะไรคะ29ใช่ไหมเลข2เขียนแบบนี้ลูก เลข2แล้วก็เลข9วงกลมแล้วก็ดึงลงมาแล้วก็ ทำแบบนี้เหมือนเบ็ดเลย เห็นไหมคะง่ายนิดเดียวอนุบาล2สุดยอดอยู่แล้ว มาต่อกันที่ข้อที่3กันเลยค่ะ ข้อที่3เป็นเสื้อนั่นเอง ไหนใครมีเสื้อสีม่วงยกมือแล้วจับดินสอเข้ามาเรียนไปพร้อมๆกับคุณครูกันเลย ใครอยากได้ดาววันนี้ต้องตั้งใจทำการบ้านนะลูกนะ ดาวคุณครูมีให้ไม่อั้นเลยวันนี้ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เรามานับไปพร้อมๆกันเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23นะคะ23มีเลขอะไรบ้างลูก เลข23ก็คือเลข2กับเลข3แบบนี้นะคะ เร็วๆเลยเด็กๆมาช่วยกันนับเสื้อต่อให้คุณครูซิ ว่าเสื้อฝั่งขวามือของเด็กๆมีอยู่กี่ตัวเอ่ย พร้อมแล้วไปนับพร้อมๆกันเลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16นะลูกนะ 16 ก็คือเลข 1 แล้วก็เลข 6 แบบนี้นะคะ เด็กๆทำทันไหมเอ่ย 16 ก็คือเลข 1 กับเลข 6 นะคะ เมื่อเด็กๆได้คำตอบแล้ว เรานำ 23 มารวมกับ 16 คำตอบจะเป็นเท่าไหร่เอ่ย เด็กๆเตรียมดินสอขึ้นมาอีกรอบค่ะ เดี๋ยวขีดเส้นเฉียงไปพร้อมๆกันแล้วนับต่อเลย 23 แล้วก็ 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 นะคะ เลข 3 กับเลข 9 นะลูกนะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเด็กๆฝึกเขียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาดูกันอีกรอบนะ ข้อที่ 1 31 บวก 7 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 38 นั่นเองนะคะ ข้อที่ 2 15 บวก 14 เท่ากับ 29 ค่ะ ข้อที่ 3 23 บวก 16 เท่ากับ 39 นั่นเอง โอเคไหมคะ โอเคเนาะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเปิดหน้าต่อไปเลยลูก บ้านของฉันหน้าที่ 12 นะคะ สำหรับหน้านี้ คุณครูจะให้เด็กๆทำอะไรนะ เด็กๆช่วยกันโยงเส้นภาพด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังนะคะ ของสิ่งของต่างๆ ที่อยู่ในห้องก็จะมี ทีวี เตียงนอน หม้อต้มนะคะ แล้วก็เก้าอี้ที่เด็กๆเอาไว้นั่งกันนั่นเอง เดี๋ยวเรามาช่วยกันโยงเส้นเลยลูก เก้าอี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่เก้าอี้สิ คุณครูพูดผิดทีวีนะคะ หรือว่าโทรทัศน์ โทรทัศน์ของเรา ขีดตามรอยปะมาเลยลูก ปึ๊บ อันนี้คือด้านข้างใช่ไหม แล้วมาดูด้านหลังของทีวี นี่ไง ขีดเส้นให้ตรงแบบนี้เลยนะคะ ข้อที่2เป็นเตียงนอน เตียงนอนอยู่ไหนเอ่ย ด้านข้าง นี่ไงคะ เตียงนอน ด้านหลังของเตียงนอนคือ ภาพสุดท้ายนี่เอง มาหลบซ่อนอยู่นี่หาเจอจนได้ใช่ไหมลูก ต่อไปข้อที่ 3 หม้อต้มนะคะ นี่ด้านข้างของหม้อต้มก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ต่อไปนะคะ ด้านข้างของหม้อต้มเสร็จแล้วก็จะเป็นด้านหลังของหม้อต้มลากลงมาเลย ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ เก้าอี้ เก้าอี้มีสี่ขานะลูกนะ เหลือช้อยสุดท้าย ดึงตรงลงมาเลยด้านหลังของเก้าอี้นั่นเอง เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดหน้าต่อไปเลย หน้าที่ 13 นะคะ หน้านี้เป็นหน้าสุดท้ายของเราแล้วนะคะสำหรับหน้านี้นะคะก็จะเป็นเรื่องประโยชน์ของบ้านนั่นเอง วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาดูภาพนะคะว่า ภาพนี้เขากำลังทำอะไรมีเด็ก2คนกำลัง ทำอะไรลูก เขากำลังขึ้นบันไดนะคะ ขึ้นก็คือ up นั่นเอง ส่วนคนที่อยู่ข้างล่างไม่มีคนนะลูกนะ อะไรอยู่ข้างล่างคะ เป็นแมวน้อย น้องแมว น้องเหมียว น้องเหมียวของเรานะคะ น้องเหมียวก็อยู่ใต้บ้านนะคะ ข้างล่าง ข้างใต้เนี่ยก็คือ under นั่นเอง UP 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 นะคะ up ก็คือขึ้น ขึ้นไปข้างบน up ส่วนคำว่า under ข้างล่าง หรือว่าข้างใต้เนี่ยก็คือ U N D E R under นะคะ ข้างล่างนะคะ เห็นไหมน้องแมวอยู่ใต้ อยู่ข้างล่างบ้านนะคะ ข้างล่างก็คือ under นั่นเอง หน้านี้เมื่อเด็กๆอ่าน up under ออกแล้วนะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆมาเขียนตัว U นะคะ ตามรอยประนั่นเองลูก พร้อมแล้วเด็กๆเติมไปพร้อมๆกันเลย ตัว U เขียนแบบนี้นะลูกนะ เห็นไหมคุณครูสอนเด็กๆจำได้ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนตัว U นะ คุณครูสังเกตเห็นเด็กบางคนลืมเขียนในช่องแบบนี้นะลูกนะ แล้วค่อยไปเขียนตามรอยประนะคะ U แบบนี้นะลูกนะ up นะคะ ปึ๊บ UP up ข้างล่างก็จะเป็น under นะคะ U N D E R under แปลว่าข้างใต้หรือข้างล่างนั่นเอง โอเคไหมลูก เด็กๆโอเคหรือยังคะ อ้าว เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกันอีกรอบหนึ่ง Up up เด็กๆลอง up ยืนขึ้น under ข้างล่าง ข้างใต้นะลูกนะ up under up under นะคะ up ขึ้นข้างบน under อยู่ข้างล่าง โอเคไหมลูก วันนี้คุณครูกวางก็มาพาเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ
วันนี้คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ